สำหรับคลิปนี้นะครับ หมอจะมาคุยชวนคุยเรื่อง เส้นเอ็นอักเสบนะครับคือ ดูแลเบื้องต้นนะครับ แล้วก็อาจจะมีคำถามที่ ยังค้างคาอยู่นะครับว่ามันจะยังไง ว่าเช่นว่าเอ๊ะเราจะประคบเย็นประคบอุ่น หรือว่าจะต้องมีการยืดไหมการใช้ยา เอ็นเซด การฉีดยาสเตียรอยด์หรืออะไรต่างๆนะครับเบื้องต้นก็คือว่า คำว่าเส้นเอ็นอักเสบเนี่ยนะครับ บางที อาจจะ หมอก็กำลังจะเหมารวมถึงเรื่องของความเสื่อมของเส้นเอ็นด้วยก็ได้นะครับ คำว่าเส้นเอ็นในความหมายทั่วๆไปเนี่ยหมายความว่าอย่างสมมติว่าไอ้นี่เป็นก้อนของกล้ามเนื้อใช่ไหมครับเป็นมัดมัดนะครับเนี่ยมัดมัดแต่ส่วนที่ตรงปลายเนี่ยมันก็จะเรียวมาเป็นสีขาวๆอันนี้ก็คือส่วนของที่เราเรียกว่าเส้นเอ็นนั่นเองนะครับหรือเรามาดูกล้ามเนื้อแถวแถวมือก็ได้แขนก็ได้นะครับเห็นไหมครับไอ้นี่ก็คือเนื้อแดงของเราคือกล้ามเนื้อแต่ส่วนที่มันอยู่ตรงปลายของมันเนี่ยก็กลายเป็นเส้นเอ็นซึ่งส่วนปลายของมันเนี่ยก็มักจะไปเกาะกับกระดูกนั่นเองนะครับอ่าเรามาดูอันนี้สิครับอ่าก็หน้าขาเนี่ยอันนี้คือกล้ามเนื้อเห็นไหมครับเนื้อแดงที่เรากินส่วนปลายของมันก็จะกลายมาเป็นเอ็นแล้วก็มักที่จะมาเกาะกับส่วนที่มาเป็นกระดูกแม้กระทั่งส่วนที่มาเป็น เส้นเอ็นร้อยหวายนะครับอันนี้เป็นต้นนะครับเนี่ยเรียวมาแล้วก็จะเป็นเอ็นร้อยหวายซึ่งส่วนปลายของมันเนี่ยมันก็จะเกาะกับกระดูกทำให้มีการเคลื่อนไหวของกระดูกนั่นเองนะครับเอ่อกำลังหมายถึงหัวข้อนี้ก็หมายถึงอาจจะมีลักษณะเป็นเส้นแบบนี้ก็ได้นะครับจริงๆแล้วนะครับเส้นแบบนี้ก็ได้ นะที่ทอดพาดระหว่างข้ามข้อต่อกระดูกอะไรเงี้ยคือยึดระหว่างกับกระดูกกระดูกก็ได้นะครับหรือส่วนหนึ่งก็คือเป็นตรงกลางเป็นกล้ามเนื้อส่วนปลายก็คือเส้นเอ็นนั่นเองนะครับ หมอกำลังหมายรวมถึงหัวข้อนี้ก็คือรวมถึงเรื่องของปลอกที่หุ้มเส้นเอ็นด้วยนะครับปลอกที่หุ้มเส้นเอ็นด้วยนั่นเอง ทั่วๆไปเนี่ย สาเหตุของการอักเสบของเส้นเอ็นพวกนี้เนี่ยนะครับก็มีได้หลายอย่างนะแต่ส่วนใหญ่แล้วก็โดนกระแทกเข้ามาอ่าเช่น ไปล้มกระแทกเข่ากระแทกของแข็งอย่างเงี้ยทำให้ปวดเส้นเอ็นที่เข่านะครับหรือมีการใช้งานที่ ซ้ำๆนะซ้ำๆง่ายๆนะครับซ้ำๆง่ายๆเช่นว่าเเราบีบ หรือว่าใช้กรรไกรลักษณะแบบนี้นะครับเนี่ยใช้งานอะไรซ้ำๆบีบกรรไกรเนี่ยนะทำให้เกิดการอักเสบของไอ้เจ้าปลอกหุ้มเอ็นที่บริเวณตรงนี้นะครับหรือว่ากลุ่มของเส้นเอ็นที่ศอกอะไรประมาณนี้อันนี้ก็คือเป็นจากการกระแทกหรือว่าเป็นจากการใช้งานที่ซ้ำๆนั่นเองนะครับ อ่าเป็นต้น ทีนี้เรามาเริ่มต้นถึงว่าเราจะดูแลมันยังไงก่อนนะครับ หลังจากที่เกิดการบาดเจ็บเฉียบพลันนะครับ เราก็จะแบ่งเป็น เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงแรกคือ สาม วันแรกกับหลังจากที่ สาม วันไปแล้วนะครับ ด้วยตัวย่อของมันก็คือ price P R I C E แล้วก็ M M สอง ตัวนะครับ ตัวแรกก็คือว่า protect ก็คือเราจะต้อง หลีกเลี่ยงอ่าก็คือสมมุติว่าเรามี อันแรกก่อนที่เราหลังจากที่เราไปเจออุบัติเหตุมา สมมติว่าเส้นเอ็นอักเสบหรือข้อต่ออะไรอักเสบเนี่ยเราก็ป้องกันนะครับใช้วิธีการป้องกันคืออย่าไปทำซ้ำอีกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ไม่งั้นมันก็จะเป็นเรื่องที่ที่บานปลายนั่นเองนะครับ หรือหาอะไรมามาสวมนะครับ มาสวมก็ทำให้ไม่มีการบาดเจ็บเพิ่มเติมนั่นเองนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาที่เราจะต้องทำคือพักนะครับ พักไม่ใช่ว่าเราบีบกรรไกรแล้วเราเจ็บข้อมือตรงนี้ เราก็ยังไปใช้งานอยู่ อันนี้อันนี้ไม่ถูกนะครับนะให้ลดการใช้งานหยุดไปนั่นเอง ใน สาม วันแรกหรือ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงแรกการประคบเย็นนะครับ ประคบด้วยความเย็นเนี่ยสำคัญมากนะครับ อันนี้อันหนึ่งไม่ใช่อุ่นนะครับ เน้นเลยนะครับ สาม สาม วันแรกหรือสาม เอ่อ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงแรกเนี่ยต้องประคบด้วยเย็นนะครับบางกรณีเนี่ยมันอาจจะเกิดมีการห่อเลือดหรือปูดขึ้นมานะครับ เช่นโดนกระแทกแล้วมาปูด แล้วก็ทำให้เกิดการบวมปวดขึ้นมาเนี่ย ก็อาจจะต้องมีการบีบกดไว้นะครับ เพื่อไม่ให้เพื่อให้เลือดหยุดอะไรประมาณนี้นะครับ หรือว่าลดอาการบวมนั่นเองนะครับ เอ่อ แนะนำอยู่เสมอเลยว่าถ้าเกิดการบาดเจ็บอะไรขึ้นมาแล้วนะของส่วนอะไรของร่างกาย เช่นข้อเท้าข้อเข่าเนี่ยก็พยายามยก นะยกปลายเนี่ยให้มันสูงขึ้นนะครับ เวลานั่งก็อย่านั่งห้อยขา ก็คือให้ยกสูงขึ้นนั่นเองนะครับ ก็ไม่ให้น้ำเหลืองมาลงไปข้างนะครับ ไม่ให้น้ำเหลืองลงไปข้าง แล้วก็ทำให้มันมีอาการปวดมากขึ้นนะครับ โอเค แล้วก็อาจจะมีการใช้ยาเป็นต้น สรุปว่าในสามวันแรกนะครับ เราก็คือป้องกันนะครับ พักพักนะ พักการใช้งาน ใช้ความเย็นประคบเอานะครับ การกดนะ เพื่อไม่ให้มันเกิดการบวม การยกส่วนที่มันบาดเจ็บอันนั้น แล้วก็การใช้ยานั่นเองนะครับ อ่า ทีนี้ในเรื่องของการดูแลไอ้เจ้า เส้นเอ็นอักเสบเนี่ย มันก็จะมีหัวข้ออื่นๆอีกประมาณ ห้าหก หัวข้อ ซึ่งสั้นๆนะครับ ขอแยกไปเป็น เอ่อ การดูแลเส้นเอ็นอักเสบเนี่ยในตอนที่สอง แล้วก็อาจจะมีตอนที่สามนะครับ